สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ รถปริศนาเข้าทุ่งนาแต่เช้า
โอ้หามกันไม่ได้ ก็ลำบาก
ป้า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  ขนขนขน
ขนขนขน ขน
คนนั้นนี่ก่อน
มา บริการมาที่มาที่นี่ บริการมัน
เออเออเออพี่เสือเก็บของของมาเมื่อคืนนี่
เก็บ
เมื่อคืนเมื่อคืนได้ลืมไป ขี่รถมาเอาอยู่
เอาให้พ่อปาเอาให้
มาแล้วมาแล้ว
กินข้าว
มากินข้าวกินข้าวเอชิดกินข้าวเด้อเอชิด เดี๋ยวผอมเด้อ
เดี๋ยวว่าจะขนหอกกล้องมาอีก
เอาก็เอาเราหลายช็อตหน่อย
กินข้าวกินน้ำ
เออ
อ๋อเดี๋ยวข่อยสิอ้วนโอ้ข่อยอ้วนสิจ้อยเลย
ชิ ดกินข้าวชิด
เดี๋ยวเขาสิว่า
เดี๋ยวผอมเด้อนั่น ชิดกินอยู่นะชิดกินนะ
ไอ้ กาแฟกาแฟนะ
กินข้าวกินน้ำเลยว่ามันอ้วน
ดู
ฮะ
ลงไปเยอะเลยเนาะป้าเนาะ ลงไปเยอะเลยดู
กินยามันอ้วน
โอ้โหเดี๋ยวชิด
บ่มีอาจจะกินบ่มีอาจจะกิน ไอ้เปรี้ยวกาแฟไอ้แก้วนึงล่ะเหมือนเดิม
มันยังไม่ได้ไปเปิดร้านอยู่
ป๊าดโถ
ไปจ้างก้าเกี่ยวไป
ไม่เปิดร้านไป
ป้าป้า
ไปไปร้านกาแฟไป
ไปได้คนกิ่งไม้นี่ชิดเอ้ย
มาช่วยทำงานหน่อยมาแล้ว
บ้าเหรอมันบ่แม่นมันบ่ใช่เด้สิบ่ให้คนหล่อๆจังซี่เลยนั่นมันบ่ใช่เด้
แต่งตัวซะก่อน
ไปอยู่ในฟิล์มหน่อย
ตั้งใดกันแน่
อุตส่าห์หนีมาจาก อุดรเลยสิมาของานดีอยู่ เออ
เจ้าอยากเจ้าอยากได้คันใดเจ้าก็ยกขึ้นรถเลย
ยกขึ้นแล้วเล่นปะ
อาจจะเอาคันใดให้ต้นอ้อเจ้าก็ยกเอา
ผู้ใหญ่ใจดีให้ต้นอ้อ ผู้ใหญ่ใจดีคนไหนดีเนาะเนี่ยสองคนนี้เนี่ย
แม่ก็หัวอยู่
จีเขาพิมพ์หน่อยเขาพิมพ์หน่อย
เขาเฟรมน้อย
จอดในผม
เขาเฟรม คนจริง
เจ้าอยากได้ช็อตเด็ด เว้ยมันบ่คุ้มหมา
บ่าวบ้านนามาทำสิ่งนี้ติ
เออ บ้านตั้งไกลเลยสิบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกอีกอยู่แหม
เออ ไปแล้วค่อยกันละเมื่อละ
แค่สิเมื่อไปใส่
เมื่อละยายบ่สบายแฮง
ทำไมตัวนี้
แม่โทรมาแล้ว
โอ้แม่ตัวโทรมา
พาลูกแล้วก็เมื่อ ไปคน
เอาได้บ่สบาย
จะบ่ไหวละ แล้วก็จะขนนะคะ เบามืดตัดทำความสะอาดตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันย้อยมา มันกิ่งมันอันนี้
เรียกเด้อมา
ไม่ได้
มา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 ตั้งใกล้
เอา
โอ้ค่อยรู้แล้วเอาใส่ลงไปบาดชิดแตนลงไปกว่า
เอา เอาแตนออกเบิดแล้วบ่ หึ <laughs> เจ้าก็หักพยกนะ เลือกอันน้อยๆนี่
เออ
ไปไปทำฟืน เจอแตนก็วิ่งเด้
เดี๋ยวแตนกับแลนโลด แล้วพยานมัน
อย่านมัน
อยู่กับย่าไม่ต้องกลัวแตน
นู่น
ไปไปให้หมดนะคันเดียวจบ เคลียร์ความสะอาดพร้อม งานนี้จะขาดดาราได้ไหมต้องยกมาให้หน่อยนะ
ขยับขยับขยับ
เดี๋ยว
เสร็จแล้วรอรอด้วย โอ้คือหนักแท้ เด้อขยับเด้อกล้องเด้อ
หาคนแม่พี่น้องหาคนแม่ ฮะ
แม่นบ่
ตอนนั้นแหละมาตอนนั้นเมื่อวานบอกโอ้เมื่อเช้าดาราจะเดินผ่าน เออคอยก็เลยเบรกไว้ก่อน
เมามาเหรอเมื่อเช้าอ่ะ
โอ้ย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 ขอโทษขอโทษขอโทษ
ฆาตกรรม จกตากันเหรอ
จกตากันแล้ว โอ้ยจกตากันแล้วงานนี้ ไง
ทั้งแต่ทั้ง
โอ้ ย
รังที่โดนเผาแล้ว
ไอ้เปรี้ยว
นี่ไง กินเลยกินโชว์เลย
ไอ้เปรี้ยวรอผู้ใหญ่แล้วเนี่ย อะไร
ยังอยู่ผม
โอ้ย
ฮะ เอาจริงจริงจริง
ว้าวอุ้ยจริงๆเลยนี่ยาอยู่นี่นี่
ของแท้ของแท้
นี่นี่นี่อยู่ในนี่นี่
ของแท้
เอาไฟมา
โอ้ยไฟมาไฟมา
มืดมืดเอามามืด
หัวหลุด
เร็ว โอ้ยหมวกหลุดเลย
เอามาไม่มืด
เอ้ยหัวหลุดเลย
อุ้ย จริงๆบินอยู่ห้าหกตัวแล้ว
แต่จนหมวกหลุดนะฮะ
สายอะ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ให้กลัวมันตามมา
นี่ไงมันอยู่ในต้นไหนไกลต้นมะพร้าวเนี่ย
โอ้ยไม่แตนมา แตนตอบแตนนั่นไหม
<laughs> เต้น จะว่าให้มันสัดๆเด้อ
แตนตอบแตนตอบ
เออ
แตนต่อแตน
ว่าให้มันสัดๆไหน
ย่าจัดการเลยระดับย่า
เออเดี๋ยวมันไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยว
อย่าจัดการเข้าไป
เอาย่าแล้วย่า
โอ้ยร้องกรีดการ์ดหัวใจจะวาย
โอ้ยป้ายญาติเอฟ ซี
ค่อยไปจับมันบึ้มเลย
ไม่ค่อยเห็นแล้วเมื่อกี้ นึกว่าแต่เจ้าทำเล่น
อ้าวจะมาโกหกทำไม
ที่ไหนได้ค่อยเห็นห้าหกตัว เออ
อ๋อต้นขมิ้น
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสุดรอสุดรอ
ระวังแตนตอด
ไปไหนสุดรอไปไหน
เด้ อบอกให้มาช่วยปลูก
เอ
ระวังแตน
หญ้า
อไปไหนสุดรอ
ตอด
ไปข้างล่างนะ
อ๋ออยู่ในใบข้างล่าง
เออนั่นไงอยู่ใบข้างล่างนั่น
ไปข้างล่าง
มืดมันกำจัดมืดยังอยู่
ต้นต้นแค่นี้ก็ยังอยู่เนาะไม่สมศักดิ์ศรีเลยแตงกระจอกเนี่ย
ฮะ แต่กระจอกสองข้างแล้ว
เออต้นน้อยๆเนี่ย
แตงกระจอกมันก็อุตส่าห์แอบหลบอยู่นะ
แต่ดีนะมันไม่ต่อยใคร
เออ
เออ
เกือบโดนกันหมวกหมวกกระจาย
มาเลยมุก
พูดยังอีกยังอีกกองหนึ่ง
เอามาเลย มาเอาแตงกระจอกออกแน่
อ่ะไปไปอีกกองหนึ่งไปไป อ่ะ ยายาไปไหม
ต้นกระชายน้อยหนึ่ง
นี่มาแล้วมือกำจัด
หน่วยพิฆาต
หน่วยพิฆาต
พิฆาตมาหน่วยพิฆาต
ใบขมิ้น ใบขมิ้นที่
ใบกับใบนะเบื่อเบื่ออยู่
โอ้ ดึงมือย่าชิไปด้วยนะ
อ้าวยาไม่กองไปด้วยยาไม่ส่ง
ดึงมือย่าชิไปด้วยนะใกล้ๆ ย่าถ้าไปใกล้ๆมันจะได้เห็นสด
อยู่ใบนะอยู่ใบถึงนะใบสองฮะ
ใส่เรา
โอ้ยใกล้ปานนั่นว่ะ
เออย่าไม่กลัวอยู่แล้วเพื่อคลิปปังไม่แน่ย่าจะได้
<laughs> รอล่าเถอะเนาะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เออนั่นแหละให้เห็นเลยย่า
เออเอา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 
เราซูมซูมซูม
จะเราให้ย่าซีวิ่งไม่ทัน
โอ้ห่างใหญ่
โอ้ใหญ่เหรอ
อีกแล้ว
โอ้ยายบอก
เอาให้มันออกออกมือเลยเด้อมือเด้อ
โอ้ โอ้
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห
กี่บาท
เบื้องหลังแตกตื่น
เบื้องหลังครับเบื้องหลังครับเอฟ
อุ้
ซี
ย ไปแล้ว
ดูเบื้องหลังฮะ
ก็แตนอีกบ่
ระวังแตนตอดเด้อ
<laughs> เอาดีๆว่าชัด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปเอออกไปแล้วสเปรย์นั่นน่ะ
อันนั้นก็เกาะติดสถานการณ์
มาเอายากันยุงมาสีดมัน
ๆโอเค ได้ได้ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ